ครอบครัวของเด่นเป็นช่างมาตั้งแต่บรรพบุรุษ จนเมื่อพ่อดาพ่อของเด่นจากไปไม่นานเด่นก็ต้องมารับหน้าที่ดูแลโรงช่างแห่งนี้ต่อจากพ่อของเขาซึ่งรับทำแทบจะทุกอย่างที่เกี่ยวกับเหล็กโลหะทองแดง แม้จะเป็นอาชีพหรือธุรกิจที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรมากนัก แต่ก็สร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเด่นมาตลอด
ผมว่าเหล็กนี่น่าจะบางไปหน่อยนะ ลูกพี่ว่าไงฮะ
อืม ก็น่าจะใช่นะ งั้นลองดูอันใหม่ เอาให้ตรงตามแบบของลูกค้านะ
ได้ครับลูกพี่
ช่างดา มีช่างชื่อดาที่เป็นเจ้าของโรงช่างที่นี่ใช่ไหม มันอยู่ไหน
เด่นเดินเข้ามาคุยกับชายแปลกหน้าสองคนที่ท่าทางไม่ได้น่าไว้ใจมากนักซึ่งมาถามถึงพ่อของเขา
ช่างดาวเป็นพ่อของผมเอง และตอนนี้พ่อของผมก็ไม่อยู่แล้ว พวกคุณสองคนมีอะไรกับพ่อของผม
นายของเราฝากของไว้กับช่างดาวอะที่ว่าไม่อยู่แล้วเนี่ยย้ายไปอยู่ไหนอะ
ไม่อยู่แล้วคือหมายถึง พ่อผมจากไปแล้ว พวกคุณจะมาถามหาของอะไร ผมไม่รู้เรื่องหรอกนะ
เฮ้ย ไม่รู้เรื่องได้ไงวะ บอกมาของที่เสียกิจฝากช่างดาวไว้มันอยู่ที่ไหน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นต้องขอโทษด้วยละกันเสียใจด้วยนะ
ในคืนเดียวกันนั้นเอง ตุ้ยกับเนกที่กำลังปิดโรงช่างก็ได้เจอกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ขณะที่ทั้งสองกำลังพูดคุยกันอยู่นั่นเอง
นี่อย่าบอกว่าเองจะไปกินร้านประโยคอีกแล้วนะ
โหยก็มันมีอยู่ที่เดียวนี่หว่าที่มันถูกปากข้าหรือว่าเอ็งไม่อยากไปกินน่ะ
พูดแล้วน้ำลายไหล เองน่าจะสั่งไว้ก่อน
โอ้โหไม่ต้องห่วงข้าโทรไปแล้วว่าจะกินอะไรบ้างไปถึงเราก็จัดได้เลย
เองนี่มันแสนรู้เอ้ยรู้ใจค่ะ
ชายแปลกหน้าสองคนก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวขึ้น เด่นรีบร้อนใจวิ่งกลับมาที่โรงช่างทันทีที่ได้รับสายจากตุ้ย และภาพที่เขาเห็นตรงหน้าในตอนนี้ก็ทำให้เขารู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่ลูกน้องซึ่งเป็นคนสนิททั้งสองคนโดนทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บหนักกันทั้งคู่
ตุ้ย เนก เป็นอะไรมากไหม
ก็อย่างที่เห็นแหละลูกพี่
เป็นพวกนั้นใช่ไหม
ใช่ลูกพี่
หลังจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนเด่นก็มาเปิดโรงช่างตั้งแต่เช้าแต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่แปลกไปจากทุกวันก็คือ มีใครบางคนโผล่มาจ้องมองเขาจนเด่นรู้สึกไม่ดีแต่เขาก็ไม่ยอมละสายตา เด่นหันกลับไปจ้องเขม็งกลับ จนชายแปลกหน้ารีบเดินหนีไป ไม่นานตุ้ยกับเนกที่พักอยู่ที่บ้านหลังโรงช่างก็พากันเดินออกมา
ตุ้ยเนก วันนี้ไม่ต้องมาทำงานหรอกนะผมแค่จะแวะมาเช็คของนะ ว่ายังขาดอะไรไหมจะได้ออกไปสั่งทีเดียว
ผมยังไหวนะลูกพี่ แต่ว่าให้ไอเนกหยุดพักเถอะ
พักกันทั้งสองคนนั่นแหละแต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นใครไม่รู้มาทำท่าด้อมๆมองๆยังไงก็ระวังตัวกันหน่อยนะ
ตลอดทั้งวันเมื่อเด่นจัดการธุระต่างๆเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่บ้านของตัวเองและพูดคุยถึงเรื่องราวปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเหมือนกับทุกครั้งแต่ในครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เขาพูดถึงชายแปลกหน้าของเสี่ยกฤษที่มาตามหาบางอย่าง
ตอนนี้ที่โรงช่างของเรามีคนมาวุ่นวายด้วยนะพ่อ เป็นลูกน้องของเสี่ยกิจเขาบอกว่ามาเอาของจากพ่อ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร พวกนั้นมาทำร้ายลูกน้องที่โรงช่างของเราด้วย แต่พ่อไม่ต้องห่วงนะ ผมจะดูแลโรงช่างของเราให้ดีที่สุด
ค่ำคืนนั้นกว่าที่เด่นจะนอนหลับลงได้ก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรเด่นนอนหลับไปสักพักเขาก็เริ่มเข้าสู่ห้วงนิทราภวังค์ฝัน
เด่น เด่นลูกพ่อ เด่น พ่อ พ่อจริงๆใช่ไหมใช่ พ่อเอง เด่นลูกพ่อมีของบางอย่างที่ลูกควรไปเอามาเก็บเอาไว้ และอย่าได้ให้ใครเอามันไป ของอะไรอะพ่อ ผมจะรู้ได้ยังไงว่ามันอยู่ที่ไหน ที่วัดล้างท้ายบ้านโรงช่างของเรา อะไรนะพ่อ ที่วัดล้างท้ายบ้านโรงช่างของเรา พ่อเดี๋ยวสิ พ่อจะเพิ่งไป พ่อ พ่อ
จากเรื่องราวความฝันเมื่อคืน ก็ทำให้เด่นเริ่มระวังตัวมากขึ้น และสังเกตได้ว่ากลุ่มของเสี่ยกฤษคอยมาวนเวียนและเฝ้ามองที่โรงช่างอยู่บ่อยครั้ง ไม่ว่าจะแอบมาคอยมองพวกเขา หรือมายืนมองตรงๆและเดินจากไป บางครั้งก็มาแกล้งทำเป็นลูกค้าที่ร้านและแสดงท่าทางไม่พอใจใส่พวกเขาบ้าง
ตุ้ยใจเย็นๆ ปล่อยไปเถอะ เด่น อย่าลืมที่พ่อบอกสิลูก
สุดท้ายแม้ว่าเด่นจะไม่ได้เชื่อเรื่องความฝันมากนัก แต่เมื่อเขารู้สึกเหมือนได้ยินเสียงย้ำของพ่อดา ก็ทำให้เด่นตัดสินใจที่จะออกไปตามหาสิ่งของที่บริเวณวัดร้าง ซึ่งอยู่ในป่าไม่ห่างจากบ้านโรงช่างของเด่นเท่าไหร่ ทำให้การเดินทางไม่ได้ใช้เวลานาน เด่นก็มาถึงสถานที่ที่เขาคิดว่าน่าจะใช่ เด่นเดินสำรวจไปรอบๆ
ตรงนี้แหละลูก
เด่นรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อยที่ได้ยินเสียงพ่ออีกครั้ง แต่เขาก็รีบลงมือขุดเพื่อตามหาบางอย่างที่เขาเองก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรในทันที และสิ่งที่เด่นขุดขึ้นมาได้นั้นก็คือ กล่องไม้เล็กๆที่เด่นเปิดออกก็บังเกิดแสงสว่างสีขาวออกมาจากกล่อง ปรากฏให้เห็นพระขรรค์สีเงินสวยงามเป็นอย่างมาก เด่นหยิบพระขรรค์ขึ้นมาไว้ในมือ ตะลึงกับความงดงามของมัน
<laughs> ในที่สุดก็หาเจอจนได้ว่าเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน ปิดเป็นความลับอยู่ได้เอามันมาให้ข้าถ้าไม่อยากเจ็บตัว
ผมไม่ได้ซ่อน หรือปิดความลับอะไรทั้งนั้น
เฮ้ยจับตัวมันเอาไว้ แล้วเอาของมาให้ข้า
เด่นโดนทำร้ายร่างกายจนมึนงง และบางสิ่งก็เกิดขึ้น พระขรรค์ที่กระเด็นจากกล่องไม้ก็เกิดเรืองแสงและลอยขึ้นมาจากพื้น ก่อนที่พระขรรค์จะลอยวนไปที่ลูกน้องของเสี่ยกฤษด้วยความว่องไว จนร่างลูกน้องของเสี่ยกฤษก็หยุดชะงักไป ก่อนจะทรุดลงอย่างรวดเร็ว เด่นยังคงมึนงงกับการโดนต่อยซ้ำๆและจากอาการบาดเจ็บ
ฤทธิ์มันมากนักนะ โอมกดกลิดกดใจ กดคาถาหงางไหนจงมาเป็นของกู
พระขันลอยพุ่งเข้าไปหาเสี่ยกฤตในขณะเดียวกันมนต์ของเสี่ยกฤตก็ออกไปสู้กับพระขันซึ่งที่แท้จริงแล้วไม่ใช่พระขันทำจากโลหะหรือเหล็กธรรมดาแต่เป็นพระขันที่ทำจากเหล็กไหลและมันไม่ยอมที่จะจำนนให้กับสิ่งชั่วร้ายได้ง่ายๆเพราะมันรู้ดีอยู่แล้วว่าเสี่ยกฤตต้องการใช้มันทำอะไร
ไม่ยอมง่ายๆใช่ไหมโอ้ยตั้งแต่ตอนนั้นก็ยังไม่ยอมอีกเลยสินะ
เรื่องราวของพระขันเหล็กไหลเกิดขึ้นเมื่อสามสิบปีก่อนกฤตกับดาทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมานานตั้งแต่เด็กๆและด้วยเพราะการค้นพบเหล็กไหลทำให้ดากับกฤตตัดสินใจที่จะนำมาทำเป็นพระขันอยากเอาไว้บูชาหรือเป็นของดีไว้ยึดเหนี่ยวจิตใจแต่เมื่อเสี่ยกฤตขอพระขันไปไว้ครอบครองก่อนมันก็ให้คุณกับเสี่ยกฤตเป็นอย่างมากแต่พระขันเหล็กไหลมีชีวิตและจิตใจในตัวของพระขันเองทำให้เมื่อถึงเวลาก็รู้แล้วว่าเสี่ยกฤตเป็นคนชั่วและมักใหญ่ในอำนาจโดยไม่สนใจศีลธรรมหรือความถูกต้องพระขันเหล็กไหลก็ให้โทษกับเสี่ยกฤตจนเสี่ยกฤตต้องเอามาฝากไว้กับดาก่อน
กริด แต่ว่านายอย่าเอามันไปใช้ในทางที่ผิดแบบนั้นอีกเลยนะเราจะเก็บรักษามันไว้ให้เอง ตอนนี้ชีวิตของนายก็ดีมากแล้ว
อืมนั่นสิตอนนี้อำนาจเราก็มีแล้ว เงินทองเราก็มีแล้วคงถึงเวลาที่เราจะต้องหยุดนั้นฝากไว้หน่อยนะ
ได้สิเพื่อน ต่อจากนี้นายก็ใช้ชีวิตได้แล้วนะไม่ต้องกลัวเรื่องต้องมาดูแลสิ่งที่มองไม่เห็นอีกแล้ว
เสี่ยกฤตยังคงพยายามใช้มนต์คาถายื้อยุดและกดให้พระขันเหล็กไหลยอมที่จะอยู่ภายใต้อำนาจของตัวเองอีกครั้งแต่ดูเหมือนว่าพระขันเหล็กไหลจะมีฤทธิ์ที่มากกว่าเสี่ยกฤตหลายเท่าพระขันเหล็กไหลฝ่าคลื่นมนต์เวทของเสี่ยกฤตและพุ่งเข้าไปปักที่กลางอกของเสี่ยกฤตร่างของเสี่ยกฤตค่อยๆทรุดลงอย่างช้าๆจนหงายหลังล้มลงไปในที่สุด เสี่ยกฤตนอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจ พระขันลอยออกมาจากอกและลอยกลับไปหาเด่นที่ยังนั่งมองสถานการณ์ทุกอย่างอยู่ที่เดิม พระขันกลับคืนสู่พื้นดินอีกครั้งราวกับว่าอิทธิฤทธิ์ก่อนหน้านี้ที่แสดงออกมาไม่เคยเกิดขึ้น และแล้วพระขรรค์ก็ได้กลับมาอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่และเป็นสิ่งที่เด่นนับถือเอาไว้ เป็นทั้งของดูต่างหน้าพ่อของเขาและสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจเตือนให้เขาระลึกอยู่เสมอว่าอำนาจที่ได้มาซึ่งสิ่งที่มิชอบและไม่ถูกต้องย่อมต้องโดนทำลายด้วยตัวของมันเองสักวันและเขาเองก็จะเตือนสติตัวเองเอาไว้เสมอว่าควรจะพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีให้มากที่สุด
ผมทำตามที่พ่อบอกแล้วนะครับ
ลูกพี่กับข้าวมาแล้วมากินกันเถอะ
ได้ได้เดี๋ยวตามไปนะ
รีบมานะลูกพี่เดี๋ยวพวกผมกินหมดไม่รู้ด้วยนะ
พ่อครับผมไปก่อนนะ รักพ่อนะครับ